This time we will win. This time we'll have to join forces. This time we will win. This time we'll have to join forces.
อ่าตอนนี้ก็ประมาณหกโมงครึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศที่ M F Fitness กัน สวัสดีครับผมครับ ก็มาเจอกับคลิปชีวิตประจำวันของผมอีกแล้วนะครับ ก็นี่ก็เป็น episode ที่สองนะครับ ก็มาเริ่มตอนเย็นเหมือนเดิมนะครับ ที่จริงทำไมทำไมถึงเริ่มตอนเย็นนะ เพราะว่าเอ่อผมจะเข้าฟิตเนสตอนตอนตอนเย็นนะครับ แล้วก็ถึงถึงปิดเลย ผมก็เลยมาเริ่มตอนเย็นนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ได้เห็นแล้วนะครับในคลิปเมื่อกี้ว่าผมเล่นอะไรบ้างนะครับ ผมเล่นอกไหล่หลังแขนนะครับ วันนี้ แล้วก็มีบรรยากาศในฟิตเนสนิดหน่อยนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆดูนะครับว่าในฟิตเนสเป็นยังไงบ้างก็ถ้าใครแวะมาแถวนี้นะครับ ก็มาเยี่ยมเยียนกันได้นะครับ เป็นกันเองครับผมก็เดี๋ยวผมก็จะดื่มโปรตีนละแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันครับอ่ะตอนนี้ก็สองทุ่มจะครึ่งแล้วนะครับ ก็ผมเพิ่งดื่มโปรตีนไปนะครับ ก็เดี๋ยวสามทุ่มนะครับผมก็ปิดร้านนะครับ ก็ผมเลื่อนเวลาปิดจากสองทุ่มมาเป็นสามทุ่มแล้วนะครับ เพราะว่าลูกค้าบางท่านเขาสะดวกมาตอนหัวค่ำนะครับ ผมก็เลยเลื่อนเวลาปิดมาเป็นสามทุ่มนะครับ โอเคครับนี่ผมก็ปิดฟิตเนสเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่กำลังเดินไปเซเว่นครับ เดี๋ยวตามมานะครับว่าวันนี้ผมซื้ออะไรกินบ้างอันนี้ผมก็เดินไปเซเว่นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ซื้อมาทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสองบาทนะครับ ก็ซื้อสำหรับมื้อนี้แล้วก็มื้อกลางคืนด้วยนะครับ มื้อเช้าผมทานข้าวไก่กระเทียมไปนะครับ แล้วก็ทานเวย์โปรตีนไปด้วยนะครับ ตอนเช้า โอเคครับเพื่อนๆก็นี่ผมก็กลับมาจากเซเว่นแล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่าผมทานอะไรนะครับ ก็นี่นะผมซื้ออกไก่นุ่มพริกสดมานะครับ จากเซเว่นนะครับ นี่อันนี้คือมื้อนี้นะครับที่ผมจะทาน แล้วก็มีข้าวสวยนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทานอันนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมื้อตอนกลางคืนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นมื้อตอนกลางคืนที่ผมซื้อมานะครับ ก็จะมี อันนี้นะครับที่ผม เคยทานไปในคลิปที่แล้วนะครับ แล้วก็ มีไข่ต้ม นะครับ เอ้ยไม่ใช่ เป็นไข่ครับไข่ต้มยางมะตูมนี่แหละใบหนึ่งนะครับ แล้วก็ มีอันนี้นะครับเป็นน้ำเต้าหู้นะครับ น้ำเต้าหู้นี่ผมว่าก็โอเคนะครับ มี มี carb สิบสอง กรัมนะครับ แล้วก็มีโปรตีน แปด กรัม แล้วก็มีไขมัน สี่ กรัมนะครับ ก็ ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ แต่ว่ามันจะมีอีกอันนึงนะครับที่เป็น ที่เป็นแบบรสฟักทองหรือว่าอะไรด้วยนี่แหละ คือจะมีอันนั้นจะมี carb เยอะหน่อยนะครับ ผมว่าอันนี้ดีกว่านะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยว ไปเจอกันครับอ๋อแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่แบบอยากรู้นะครับว่ามีโปรตีนเท่าไหร่นะครับ อันนี้มันมีโปรตีน ยี่สิบเอ็ด กรัมนะครับต่อหนึ่ง ขอโทษทีครับเมื่อกี้มือถือผมร่วงนะครับ ก็ดีนะผมรับทันนะครับ ก็อันนี้มันจะมีโปรตีน ยี่สิบเอ็ด กรัมนะครับต่อหนึ่งชิ้น แล้วก็มีคาร์โบไฮเดรต สาม กรัมต่อหนึ่งชิ้น แล้วก็มีไขมัน หนึ่ง กรัมต่อหนึ่งชิ้นนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ นี่นะครับ โอ้โห อันนี้ก็เป็นเพลงที่ผมชอบเปิดนะครับ ก็มีลูกค้านะครับพี่น้องแซวว่านี่เป็นเพลงประจำฟิตเนสหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยได้ยินหรือเปล่านะ เพลงนี้ผมว่ามันมันดีนะครับ
คงมีปัญหาเรื่องใหญ่มัวไปมุดหัวอยู่ที่ไหนไม่เคยพูดจาคำใดแล้วกลายเป็นคำนั้น ไปหลบอยู่หลังคนอื่นระวังจะล้มทั้งยืนเข้ามาเข้ามาอย่าขัดขืนให้มาลองกัน มาวัดกันให้รู้ไปน้ำลายคุณกับ
เป็นไงครับมันไหมครับผมผมว่ามันดีนะครับเพลงนี้ คือจังหวะผมว่าได้เลยแหละคือแบบ มันฮึกเหิมดีครับจังหวะอย่างนี้นะครับแล้วก็ แล้วก็แบบวงวงนี้ผมว่าผมว่าเขาทำเพลงมาโอเคเลยนะครับ แต่ผมเนี่ยแบบบาง บางชั่วโมงผมก็ชอบร็อกบางชั่วโมงผมก็ชอบฮิปฮอปบางชั่วโมงผมก็ชอบเทคโนนะผมก็เปิดวนอยู่เรื่อยๆอย่างนี้นะครับในในในฟิตเนสนะครับ แต่ว่าเพลงเนี้ยเพลงเพลงเนี้ยผมเปิดทุกวันเลยแหละที่จริงจนแบบน้องเขาแซวว่านี่เป็นเพลงประจำฟิตเนสหรือเปล่านะครับ เกลี้ยงครับเกลี้ยง โอเคครับก็ผมก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอิ่มเลย ก็ผมว่าจะมาเล่าประวัติผมสักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆบางคนถามมาครับว่าให้ผมช่วยเล่าประวัติผมหน่อยได้ไหมอะไรอย่างนี้ตั้งแต่เด็กจนโตมาเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับก็ ผมก็เหมือนเด็กทั่วไปนะครับผม ก็ เอ่อเอาตอนผมเกิดกันดีกว่าผมก็เกิดที่กรุงเทพนะครับแล้วก็สักประมาณ สามขวบอะไรเงี้ยผมก็ย้ายไปอยุธยานะครับก็เรียนที่นั่นจน อายุสิบห้าเลยแหละจบมสามนะครับแล้วก็ย้ายไปอเมริกานะครับ พอย้ายไปอเมริกาเสร็จก็เรียนยันจบปริญญาตรีนะครับแล้วก็ได้กลับมาทำงานที่ไทยนะครับก็คือตอนนี้นี่เองนะครับ แล้วก็ แต่ว่าตอนอยู่อเมริกาผมก็ ทำงานทำนู่นทำนี่มาก่อนนะครับ ก่อนที่ผมจะมาเปิดฟิตเนสอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ตั้งแต่เด็กๆนะครับ ผมก็ ผม ตั้งแต่เด็กๆจนถึงแบบป .หก อะไรเงี้ย ผมก็ไม่ใช่คนผอมนะครับ คือผมก็จะเหมือนแบบ มีเนื้อมีหนังหน่อยนะครับ แบบแก้มป่องๆอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าพอ มาแบบ ตอนม .หนึ่ง เงี้ย ผมก็เริ่มผอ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 ม ก็ผอมยันจน เรียนมหาลัยเลยนะครับ แล้วก็ตอนนั้นแหละที่ผมแบบคิดว่าเออ ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย ผมแบบต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว ผมก็เริ่มศึกษาเริ่มจริงจังอะไร กับฟิตเนสมาตั้งแต่ตั้งแต่นั้นมานะครับ แล้วก็จนมาถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ แล้วก็มีเพื่อนๆบางคนนะครับ ถามมาว่าเออ ช่วยแบบบอกเทคนิคหาตังค์มาให้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือผมก่อนอื่นนะผมก็ ไม่อยากให้คุณแบบโฟกัสที่เรื่องหาตังค์นะผม คือผมอยากให้คุณ โฟกัส ทำในสิ่งที่คุณรักมากกว่านะครับ แล้วก็ตังค์มันจะมาหาคุณเองนะครับ เพราะว่า พอคุณได้ทำในสิ่งที่คุณรักเนี่ย พอคุณทำมันนะครับ ลูกค้าคุณก็จะเห็นก็จะเห็นนะครับ ว่าเออคุณตั้งใจทำมันจริงๆอะไรเงี้ย แล้วคือเหมือนแบบ พอคุณได้ทำในสิ่งที่คุณรักเนี่ย คุณรักเนี่ย คุณแบบ คุณอยากจะให้อะครับ คุณอยากจะให้เขาก่อนแบบ take care เขาก่อนอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือแล้วเขาจะเห็นตรงนั้นนะครับ พอเขาเห็นตรงนั้นเขาก็อยากจะสนับสนุนคุณกลับนะครับ แล้วก็ เขาก็ เขาก็สามารถแบบบอกต่อบอกอะไรได้นะครับ ก็คือ เราก็ คือเราก็จะได้จากตรงนั้นนะครับ คือผมไม่อยากให้คุณแบบโฟกัสว่าเอ้ยมันเราต้องใช้ อย่างนี้เพื่อหาตังค์เพื่อดึงดูดลูกค้าเพื่ออย่างงู้นอย่างนี้นะครับ คือ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าว่าทำอย่างนั้นมันได้ผลหรือเปล่าเพราะว่าผม ผมผม ผมเลือกที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองรักมากกว่า แล้วก็เลือกที่จะ ให้ก่อนมากกว่านะครับ ถึงแม้เราจะไม่ได้รับอะไรกลับแต่อย่างน้อยเราก็ได้ ทำในสิ่งที่เรารักนะครับ คือ แค่นี้ผมก็ มีความสุขแล้วครับ โอเคครับเพื่อนๆก็นี่ก็เป็นคลิปของวันนี้นะครับผมวันนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนะผมไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับ ก็เลย ไม่ค่อยมีอะไรมาอัดให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมแต่ว่าคลิปหน้านะผมก็ไว้ไว้แบบผมมีอะไรสนุกๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะ อัดอัดไว้นะครับ แล้วก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ดีก็อย่างอย่างที่ผมบอกไปนะครับ เดี๋ยวผมก็กินเอ่อเบอร์เกอร์ที่ซื้อมาแล้วมีไข่ต้มยางมะตูมแล้วก็มีน้ำเต้าหู้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะกินอันนั้นแล้วผมก็ นอนนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นผมก็เดี๋ยวผมก็ทำตารางให้ client ของผมออนไลน์ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยกินแล้วก็นอนนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆต้องการออนไลน์ personal trainer นะครับ ก็สามารถอีเมลมาที่ผมได้นะครับ หรือไม่ก็มาแวะมาเยี่ยมเยียน M F. Fitness นะครับ อยู่ในซอยจรัญ สี่สิบเอ็ด วง <laughs> อยู่ในซอยจรัญสนิทวงศ์ สี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เล่นลิ้นลิ้นผมพันครับบางที แล้วก็ ครับก็ก็แต่ว่าก็มีเพื่อนๆบางคนนะครับ ที่แวะมาเยี่ยมเยียนแล้วผมก็ ขอบคุณจริงๆนะครับ แล้วก็ผมก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับ ที่ ดูคลิปผมนะครับ ติดตามคลิปผมนะครับ ก็ถ้าไม่มีทุกคนก็ ไม่มีผมนะครับ พูดอย่างบอดี้สแลมเลยนะครับ พูดอย่างพี่ตูนเลยนะครับ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ